พวกเราขอส่งท้ายนะคะ ชาวเชียงรายด้วยร็อกมันๆนะคะ เอาไงดีพี่น้ำ
เอาแบบเป็นเมดเล่ส่งท้ายความมันของเราไปเลยดีกว่ากับนักแสดงของเราทั้งหมดที่มาในวันนี้เลย
โอ้โห
ครับผม
มาเลย
พร้อมจะมันแล้วก็ไปมันกันเลย
ขอเสียงทีนึงแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้นะครับเรามีเสื้อยืดจากช่อง7สีนะครับ
ดี
มาแจกกันด้วยไหนใครอยากได้เสื้อบ้าง
เสื้อยืดเสื้อยืด
ขอเสียงหน่อยเร็ว ใครอยากได้ขอเสียงหน่อย
โอ้โห
เอา
อาแจกเสื้อหน่อยเร็ว
เอา
เอา รู้ว่าเสียงแต่คงต้องขอลองรู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่จะซื้อ จะขอลองดูสักที ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน ไงก็รู้เป็นไปไม่ได้
ข้างหลังข้างหลัง
แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป
ข้างหลัง
ได้เกิดมาเจอเธอทันที ไม่ว่ายังไงสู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 งสักวันอยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ให้เหรอ ลำบากลำบนไม่สนใจ จะเกลียดกันไกลสักเพียงใดก็ดีกว่าไปฉันไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆแล้วรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน
ขอบคุณครับ
แม้ได้ต่างแต่ยังมีหัวใจ แม้ต้องเจ็บแต่มันก็คุ้มก็สุขใจ ไม่ผิดใช่ไหมที่ฉันไม่เจียวตัว แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องการหัวใจ เกิดมาเจอเธอทันที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน สนใจ
ขอบคุณค่ะ
ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉันตกหลุมรักจริงๆรักเธอจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน โอ้โห เป็นไงบ้าง ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวันอยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ระหว่างลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน อ้าว ตกหลุมรักจริงๆรักเธอจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน มาต่อกันอีกเพลงเลย